สวัสดีนักลงทุนและเทรดเดอร์ที่รัก ข้อมูลและบริการการวิเคราะห์จะติดต่อคุณ GURU Markets ขอบคุณที่ให้ความสนใจเรา เราจะดูปัจจัยพื้นฐานในปัจจุบันของบริษัท Lyft Inc Ticker LYFT การตรวจสอบนี้จัดทำขึ้นโดยใช้ข้อมูลณวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามการจำแนกประเภท GURU Markets บริษัท Lyft Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย แท็กซี่ มีองค์กร สิบ องค์กรเข้าร่วมในการประเมิน และนี่เป็นตัวแทนไม่มากก็น้อย เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท มาดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวโดยละเอียดเพิ่มเติมอีกหน่อย หากต้องการคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถศึกษาพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงตารางที่มีโครงสร้างสัญลักษณ์ของบริษัทนั้นฟรีและเปิดกว้าง มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Lyft Inc มูลค่า ห้าจุดสองเก้า พันล้านดอลลาร์ และมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พันล้านดอลลาร์ Lyft Inc คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สองจุดเก้าหกเก้า ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด พันล้านดอลลาร์ ด้วยการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลในประเภทย่อยที่ ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์ Lyft Inc คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สองจุดสามสี่เก้า เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าในงบดุล เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Lyft Inc ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าหกเก้า การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ สองจุดสามสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน ภาระหนี้ของบริษัทที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสี่ พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด ของส่วนของผู้ถือหุ้น อันดับภาระหนี้ของบริษัท แย่มาก ลบสองคะแนน ยอดคงเหลือของราคาตลาดของบริษัทต่อกำไรคือศูนย์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งแย่กว่าในหมวดหมู่ย่อย การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทเป็นกำไรเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่ถือว่าแย่มากสำหรับราคาของบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนราคาต่อการขายของบริษัทคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ สองจุดหก ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าตลาดต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่ก็เป็นผลเสียต่อโอกาสของบริษัทอย่างมาก การประเมินตัวบ่งชี้ปริมาณการขายที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ดังกล่าว ฉันขอให้คุณสมัครรับข้อมูลการวิเคราะห์ของเราและคลิกที่กระดิ่ง อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ลบ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้า การประเมินอัตรากำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ สองจุดเก้าแปด ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และนี่แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลของมูลค่าตลาดหุ้นในปัจจุบันของบริษัท Lyft Inc ค่อนข้างเป็นการดูถูกดูแคลน จำนวนเงินทุนตลาดสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย หนึ่งล้านแปดแสนสามพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและประสิทธิภาพขององค์กรคือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ การประมาณมูลค่าตลาดของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน กำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อย สิบเจ็ดจุดแปด พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย หกแสนเก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือการประเมินการบีบตัวสั้นๆที่เป็นไปได้ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สามสิบแปด ของบริษัท Lyft Inc ในหมวดย่อยระดับนี้อยู่ที่ประมาณร้อยละ สี่สิบเก้า โดยเฉลี่ยแล้วหลักทรัพย์ในหมวดย่อยได้รับการจัดอันดับสูงกว่า Lyft Inc เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Lyft Inc และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนต่อมาหุ้นของบริษัท Lyft Inc มีพลวัตร้อยละ สิบสี่จุดหก เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ สามสิบสามจุดสี่ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ผลรวมเป็นดังนี้ ลบห้าจากสิบคะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือลบ ศูนย์จุดแปด คะแนน หากมองอย่างกว้างๆภายในตลาดโดยรวม เราจะเห็นว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดทั้งหมดโดยรวมคือ ศูนย์จุดสาม คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบห้าของบริษัท Lyft Inc ไปที่ตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดโดยข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ฉันขอเตือนคุณว่าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เราเผยแพร่คำสั่งซื้อทิกเกอร์ LYFT ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU Markets การตัดสินใจต่อไปนี้เกิดขึ้นกับคำสั่งซื้อนี้ ปิดข้อตกลง ส่งผลให้มีกำไรร้อยละ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ขอขอบคุณประชาชนทุกท่านที่รับชมจนจบและใช้ระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU Markets คุณเป็นผู้ชมที่เจ๋งที่สุดจริงๆ